โอเคทุกคนอยู่กันในเกมฮอนนะครับในโหมดนอร์มอลนะกับฮีโร่กันเล็ดนะีวีลางกูในคิวด้วย สิงมันเลเวลวสามเล้ว่ะดิคอมโบมันแรงไงผมจะได้ขวดช้านิดนึงเพราะว่าผมขึ้นเป็นมานาแบตเตอร,รี่มาก่อนนะครับตัดเลยตัดเลยตัดเลยเอาไปแล้วไปแล้ว Someone to fight. You with the dumb face. Let's fight. Yes. Finally, someone to fight. You with the dumb face. Let's fight. Please don't die too quickly. Please don't die too quickly. You got it. Yeah, I heard you. No one can train like I can. of course I'm coming over. I'm gonna be gone. Of course. Yes! Finally! Someone to fight! Okay, I'm coming over. You wanna fight or what? Can't wait to give out a punching! Okay, I'm coming over! You got it! Yeah, I heard you! I only need to punch once! Ha! You got it! You wanna fight, You! With the dumb face! Let's fight! <laughs> Okay, I'm coming over. Please don't die too quickly. Please don't die too quickly. You, with the Let's fight. Please don't die too quickly. Please don't die too quickly. You got it. If yeah. there's a challenge you have for me, you have my full attention. <laughs> Can't wait to give out a punching. ผมต้องมีรองเท้าก่อนวะเป็นมีรองเท้าแล้วก็แสกิปอยู่ฝั่งนู้นด้วยไงน,น่าจะมาคอมโบผมบ้างได้แบบนี้ก <got> ูขอแค่หกก่อนนะ okay, เฮ้ยเมื่อกี้เดินออกมาแล้วไม่ใช่เหรออ่าไม่เป็นไร เรามีอีลูชั่นไงไอมะนาไม่เปลืองไงขอบชิบตัวหนึ่งได้ไหมกูจะหอกละ Someone to fight Please don't die Please don't die too Good job Good job Of course You with the dumb face Let's fight I only need to punch once Can't wait to give out a punch What they Or what Of course ตัตรูเออปรับรูนเพื่อนช่วยกันลิงไม่เคยได้รูนะ Give out of punching okay i'm coming over <laughs> can't wait to give out a punching <laughs> you got it i only need to punch once <laughs> yes finally someone to fight <laughs> Of course. <laughs> yeah, okay. I heard you. <laughs> you with the dumb face. Let's <laughs> fight. <laughs> <laughs> you got it. Yes. Finally, someone to One punch. punch. Of course. เอาวาแซนกูประกาศศักดาละ <heard> ผมขึ้นเป็นสตรีมบูตนะทุกคนมอปีมันยังไม่ไม่เดินเกมยังไม่แกงเลยไ่เป็นไ,ไปเพื่อนเ็ฟาร์ไปก่อน จกมีตองมีเฮลฟาวเวอร์ด้วยผมอยากเล่นกาเลสายตีเว้ยอยากเล่นทมินเบดขอลุนล่างได้ไหมลุนล่าง่ะเพื่อนลุนล่างร,รู้จักเปล่าโอเคลุนชอ็อป you ก็ยันมาต๊อกกูจริงร yeah, ีเจนิงนะ <Of course. S 1> ไม่เข้าออคิปว่ะ yeah, <c oughs> มาป่ะมาก่อนมาป่ะละ่ะผมมีนติให้วิ่งมาเลยมีนติป่ะไม่ทันแบบเพื่อนนะ <c oughs> โทษโทษโทษ <c oughs> ไม่เมื่อกี้ผมรอมันมาเอาคลิปว่ะ โโอ้กูจะทานมึงไหมนี่โทษบ่โทษบ่อันนี่พลาดเองพลาดเองไม่เมื่อกี้ผมกล่าวว่าถ้ามันมันแหลมหน้าคิดเพิ่หน่อยก็จะอันตีให้มันถอยไปก่อนไม่รู้ว่าเห็นป่ะนะไม่รู้ว่าผมขอเช็คแป๊บผมไม่ชัวเพราะว่า เขาเห็นไอ้นี่มาเว้ยมอบิดวิ่งมาโอ้ถ้าถึงนะเมื่อกี้ตายกูเช็คเลยไม่ชัวร์กูเช็คเลย Yeah, I heard you. I told you! You got it. Yeah, I heard you. Being attacked. You got it. One punch! One punch. <laughs> Can't wait to give out a punch! One of, of, of our structures is being attacked. <laughs> okay, got it. Okay.

โอ้ไม่ถึงอีกแล้วแขนกูสั้นจังวะโอเคไปพอเถ่ะไม่ได้แร้ก ไม่ได้จริงๆวมันมันจะโดนนะแต่มันไม่ถึง <laughs> <c oughs> แซนมีลงปะ <c oughs> <c oughs> เป็นเล็งแล้วพิ้วเหลือเกิน อ๋อโอเคผมดึงไม่ค่อยโดนเลยว่ะคือผมดึงไม่ค่อยโดนเลยคือมันจะถึงแบบมันโดนนะแต่แขนมันสั้น่ะถ้าแขนมันยาวเออน่าจะได้หลายจังหวะแหละ ตอนเมื่อกี้ผมว้าโดนพารามันลูดตายทำไมมันโหดจังวะมันอมหินเกินไปหรอือเปล่าเป็นไปน้อง ไหนรอผม่ะกำลังไปกำลังไปเอาลิงด้ลิงอยู่ด้วยนะเดี๋ยวรอไอ้มเมื่อกี้ลิงมันเดินมาบนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวมาดิเดี๋ยวมาดิใช่ใช่ใช่ Đẩy à, đẩy lên đi ba. Đẩy đi, đẩy đi. Nhìn tụi một cái này. Bom tim không Yeah, I heard you Can't wait to give out a punching Of course, yes, finally, someone to fight Yeah, I heard you Can't wait to give out a punching Okay, I'm coming over. Can't wait to give out a punching. Yeah, I heard you. Regeneration. Can't wait to give out a punching. Of course. <laughs> <laughs> สก,กิลหนึ่งของการเลดอ่ะเวลากดอ่ะมันจะเพิ่มความ,มในการเคลื่อนที่นะครับเวลาเรากดโจมตีเป้าหมายอ่ะมันจะทุบแล้วทำดาเมจนะ okay, ส่วนสกิลสองคือสก,กิลดึงนะครับ okay, สก,กิลสามมันเป็นพาสซีฟอ่ะเวลาเราโจมตีเป้าหมายมันจะทำให้ติดสโลนะครับแล้วก็ลดดาเมจแถมเราจะได้รับดาเมโบนัสจากตรงนั้นมาแทนด้วยนะครับ คือเหมือนจะขโมยอะเอออารมห์เหมือนจะขโมย okay, ส่วนอันติมันจะปล่อยหมัดยักษ์นะครับเป้าหมายหลักจะโดนสตันแต่รอบข้างจะโดนแบบสตันเหมือนกันแต่จะนานกว่าติถานะแบบสีวิเลยถ้าไม่ไม่แบบไปทำดาเมจกกับเขาหรือว่าอะไรก็จะไม่หลุดนะ <got> แต่ลงเลยปะ <Yes. S 1> ไม่ต้องแล้วเพื่อนตายแล้ว มีตัวว้าวรอช่วยเอา好ะแป๊บหนึ่งนะเอาเลยเหรอตุยผมไม่มีมานาก็แค่ได้ได้ชุดเดียวบ้างไม่แปลกไม่แปลกสวยแล้วเพื่อนสวยแล้ว สามศพแรกเลยสวยแล้วรนุนจะออกวะเฮ้ัดไท a ด็อกวะไ้บอลนี่เปนผิดไทยด็อกเออไทยด็อกโดนกันหมดทั้งห้อง I'm coming over. Can't wait to give out a punching. Of course. Please don't die too quickly. Please don't die too quickly. Yeah, I heard you. Of course. Okay, I'm coming over. Can't wait to give out a punching. All these demons are so disappointing. You got it. Okay, and go now. Of course. <laughs> you want to fight or what? You got it. Which you are? Why, Anna? No, okay, man. แต่จะเขียวหนึ่งใส่มันนะสม็อกแปดวิรู้สึกว่ากระถาฟ้าของกาเลตมันเป็นอะไรที่โง่มากเลยก่อนอันติแล้วเราจะลอยไปกับมัดโอ้ แล้วกูไม่ตายหมานี่ดิโอเคกคนเกมนี้ประมาณนี้จีๆก <laughs> <laughs> ันเลดเอให้เชใหม่าลิปหน้าฮะสวัสดีขอบคุณมากแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดซับสไ i ร์กันด้วยด้อไปแล้วครับ